นักธุรกิจหนุ่มคนนี้ร่ำรวยมาก เขามาพักผ่อนที่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆในเม็กซิโก และได้เช่าเรือออกไปตกปลาเล่น โดยมีชาวประมงไปด้วย นักธุรกิจหนุ่มถาม ลุงตกปลามานานแค่ไหนแล้วครับ ลุงบอกทั้งชีวิตเลยพ่อหนุ่ม แล้วตกอาทิตย์ละกี่วันล่ะ ลุงบอกอาทิตย์ละ3วัน ที่เหลือก็เล่นกับลูก เลี้ยงแมว แล้วก็ทำสวน นักธุรกิจเลยแนะนำว่าทำไมลุงไม่ซื้อเรือเพิ่มล่ะ จะได้หาปลาได้เยอะขึ้น แล้วก็จ้างคนมาคุมเรือ แล้วลุงก็ตั้งบริษัทประมงขยายตลาดไปทั่วโลก พอธุรกิจโตก็เอาบริษัทเข้าตลาดหุ้น แล้วขายหุ้นบางส่วน แล้วก็รวย ชาวประมงถามกลับ แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะพ่อหนุ่ม เอาลุง ลุงจะได้เกษียณไง แล้วย้ายไปอยู่หมู่บ้านเล็กๆ ใช้ชีวิตชิลๆ ตกปลาอาทิตย์ละ3ครั้ง แล้วก็เล่นกับลูก เลี้ยงแมว ทำสวนไงลุง เรื่องนี้ชวนให้เราคิดครับ หลายคนที่สู้อยู่ทุกวันนี้เพื่อไขว่คว้าหาความสุข แต่แท้จริงแล้วความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่